สวัสดีครับผม มาพบกันกับเปิดไพ่แบบสับๆๆนะวันนี้วันที่ 4 นะครับ 4 5 6 7 8 นะครับ 3 วันด้วยกัน เราจะใช้ไพ่ของ Tarot of Oppositional นะครับไพ่ตัวนี้จะมีอยู่ 2 ด้านด้วยกัน นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ด้านคือด้านบนกับด้านล่าง ทีเนี้ยเราก็ใช้วิธีการสับไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่เคยไปล้างไพ่ให้มันอยู่แบบวนไปวนมานะครับ ส่วนใหญ่เราจะเอาด้านดีขึ้นเนาะ จะเอาด้านดีขึ้นแล้วกันเพราะบางทีเปิดออกมาแล้ว เป็นด้านเสียทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เลยเอาด้านดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับไพ่ที่ได้ออกมา จะเอาด้านไหนในการทำนาย โดยปกติแล้วเราจะทำนายโดยการใช้ไพ่ด้านเดียวนะครับ ใช้ไพ่หัวตั้งแล้วเราก็ทำนายไป แต่ไพ่ชุดเนี้ยมันเป็นไพ่ที่มีความพิเศษก็คือ มันจะกลายเป็นเหมือนกับเบิ้ล2เท่าประมาณนั้นนะครับ เบิ้ล2เท่าเลย โอเค เรามาดูกันนะครับจะใช้เสียงปกติหรือว่าจะใช้เสียงแบบดัดดีเนาะถ้าเสียงปกติเนี่ย เนี่ยเสียงดัดนะ เสียงปกติจะเป็นเสียงนี้
แต่ว่าเรามาดูวันที่กันนะวันจันทร์เนี่ยวันที่4ใช่ไหมก็ ดาวจันทร์เนี่ยย้ายประมาณ9 โมงย้ายประมาณ9 โมงเข้าไปอยู่ในเรือนของ ราศีธนูเพราะนั้นมันจะอยู่ที่ธนูวันนี้พรุ่งนี้ธนู นะแล้วก็ไปประมาณวันที่6ก็คือประมาณบ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมงจะไปเข้ามังกร มังกร2 วัน2 วันแล้วก็ประมาณ6 โมง6 โมงเย็นเลยของวันที่8 มีนาก็จะไปที่กลุ่มเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ธนูธนู มังกรมังกรมังกรก็แล้วกันเพราะว่า6 โมงเย็นแล้วมันจะไปที่กลุ่มเนาะ6 โมงวันศุกร์ก็คงจะปาร์ตี้กันแล้วอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเสียงจริงไม่ได้ดัดเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยละกันว่ามันจะรอดไปถึงลัคนาสุดท้ายหรือเปล่าเสียงเนี้ย นะ ไม่เจ็บคอเลยทั้งสิ้นเลยเอามาดูกันก่อนว่าคณา เข้าอะไรต่อวันนั้นกันไปแล้วใช่ไหมก็มาต่อที่ ตุลละกันโอ้ยตุลมันจะก่อนชาวบ้านเขาอีกแล้วเหรอ อ๋อใช่ไหมวะวันนั้นกันเนาะ หรือสิงวะ <laughs> เอาตุลก็ได้อ่ะตุลก็ได้วันนี้วันตุลใช่ไหมตุลวันนี้อยู่ที่อะไรนะธนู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 มังกรมังกรถ้านั้นลัคนาตุลวันแรกเนาะวันแรกคือวันที่4วันนี้จันทร์ก็กระตุ้นที่สหัชชะสหัชชะคือเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนกับบ้านบ้านบ้าน เนาะวันจันทร์ออกมาได้เป็น Queen of Cup นะ Queen of Cup ก็คือราชินีแห่งถ้วยวันนี้ก็น่าจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองจัดการนะมันอยู่ในเรือนศาสตร์ชาเพราะนั้นเราก็ต้องจัดการกับสิ่งต่างๆเรื่องของการปรับตัว วันอังคารก็อยู่ยังเป็นศาสตร์ชะอยู่นะศาสตร์ชะก็ได้เป็นประมาณอะไรเนี้ย10ถ้วยพรุ่งนี้จะรวยอ่ะ เนาะได้10ถ้วยถือว่าได้ไพ่ดีก็เป็นไพ่แบบว่าสวยและรวยมากอยู่ในศาสตร์ชะแสดงว่าอาจจะมีแบบว่าการยอมรับกับคนรอบข้างไปพอมาเป็นวันอะไรนะวันพุธใช่ไหมวันพุธประมาณ3 โมงละ3 โมงว่ะใช่นี่เนาะวันพุธ3 โมงเนาะ ใช่แหละ <laughs> วันพุธประมาณ3 โมงเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ศาสตร์ชาครึ่งวันแล้วก็ไปที่พันธุคือเรื่องบ้านอ่ะสหัชชะพันธุก็แปลว่าได้เดอะมูนออกมาเพราะว่าสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนรอบข้างกับคนที่บ้านประมาณนั้นนะอาจจะมีจินตนาการที่จะทำนู่นทำนี่แล้วก็มาดูวันพฤหัสกันวันพฤหัสนั้นก็จะเป็น Eight of Cup ในเรื่องของการได้มาเห็นไหมอันข้างล่างมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อันบนก็คือการเก็บของได้เนาะเอาไปทำอะไรไม่รู้แล้วเก็บถ้วยได้1 ครับแปลว่าได้รางวัลจากสิ่งที่เราพันธุก็คือการขวนขวายมาแล้วก็วันศุกร์ก็ยังอยู่ในพันธุโอ้ไพ่พอมันเป็นด้านดีแล้วมันก็เป็น3ถ้วยก็เลยได้ฉลองกินเบียร์กันอีกแล้วคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกเนาะวันจันทร์ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระโอ้สี่วอนความมั่นคงแต่ดูไม่มั่นคงเลยข้างล่างดูมั่นคง ดูมั่นคงกว่าแต่ข้างบนกลายเป็นดูไม่มั่นคงเลยในเรื่องของการเงินของคุณแล้วก็วันอังคารนั้นก็ยังเป็นเรื่องของการเงิน Page of Cup เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะหาเงินและการปรับตัวให้ได้ในของความมั่นคงและวันพุธก็ยังอยู่ในเรื่องของกระดุมพระครึ่งวันนั้นเป็นเรื่องของอะไรนั้นเนี่ยเรื่องของ justice เรื่องของความยุติธรรมรู้สึกแบบว่าไม่ยุติธรรมกับเรื่องของการเงินและในความคิดของเรารู้สึกถึงความอยุติธรรมเนาะพอมันเป็นวันพฤหัสปุ๊บเนี่ยมันก็ไปเข้าสัจจะละโอ้โหอาจจะได้ต้อง10 ดาบมาเลยอ่ะต้องตายเลยว่าเราเองเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องทนกับคนรอบข้างกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เพื่อนจะโทษว่าเราทำนู่นทำนี่ผิดแล้วก็มาเป็น Knight of the Pentacle เพื่อนอาจจะแบบว่าชวนเราไปหาเงินอะไรประมาณนี้หรือเราเองจะต้องจัดการในเรื่องของการเงินให้ได้ในวันศุกร์นะอย่าไปเที่ยวมากนะคนลัคนา ธนูใช่ไหมธนูวันจันทร์เนาะออกมาเป็นทับตัวเองก็ใกล้เป็น Knight of Wands Knight of Wands ก็คือเรื่องของอัศวินคทาเราก็จัดการในเรื่องของสิ่งต่างๆพอวันอังคารนั้นออกมาเป็น The Lover สิ่งที่เรารักอาจจะไม่ได้สมหวังอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยแล้วก็พอวันเป็นวันพุธเนาะเราก็ได้เป็น7ดาบอีกแล้วโอ้7ดาบนี่ก็คือประมาณแบบว่า อยากจะช่วงชิงอยากจะอะไรมานะใน หมีตก <laughs> หมีตกอ่ะ หมีตายเลย <laughs> เนาะวันอันนี้ไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องหมีเห็นหมีไหม เห็นหมีไหม เนาะวัน <laughs> วันพุธใช่ไหมมันยังทับลัคนาของตัวเองอยู่อยากจะขโมยแย่งชิงโน่นนี่นั่นแต่มันอาจจะไม่สำเร็จในเรื่องของการชิงจังหวะเวลาก็ได้แล้วก็มาเป็นวันพฤหัสนั้นก็ได้เป็นกระดุมพระเป็น The Emperor ซึ่งสามารถที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความสามารถของตัวเองและวันศุกร์ออกมาเป็น8 of Wands การขยายอำนาจพอเป็นราชาเราก็ขยายอำนาจออกไปในเรื่องของการเงินของเราคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมังกรวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของวินาศเพราะนั้นวินาศของคุณออกมาเป็น The Temperance เพราะนั้นคุณต้องอดทนเนาะไอ้ส่วนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันก็อดทนอยู่แต่ข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่มันก็เทน้ำอาละวาดออกไปเลยคนลัคนามังกรวันอังคารก็ยังอยู่วินาศอยู่วินาศได้เป็น King of Wands อาจวินาศแต่คุณเองอาจจะจัดการในสิ่งแบบนี้ได้ไหมคุณจะต้องแบบเข้มแข็งดูแบบว่าเป็นราชาแห่งการจัดการถือวอนถือกระทาไว้แล้วก็มาเป็นวัน อะไรนะวันพุธใช่ไหมวันพุธตอนที่เป็นก่อนบ่าย3 โมงก็ยังตกวินาศอยู่อะเนาะก็ Two of Cups โอ้โหอาจจะแบบว่าไม่ได้เฉลิมฉลองกันไม่ได้แบบว่าร่วมมือกันการแตกคอกันเกิดขึ้นนะแล้วก็มาเป็นวัน อะไรเนี่ยวันพฤหัสอ่ะเข้าตัวเองละเข้าตัวเองแล้วก็กลายเป็น King of the Pentacles จากการเรื่องของการเงินได้เงินเข้ามาวันศุกร์ออกมาเป็น The Devil เนาะ Devil นี่ก็คือแบบว่าอาจจะไปเที่ยวอาจจะได้เงินเข้ามาแล้วอาจจะมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องจัดการกับเรื่องของตัวเราตามความอยากความปรารถนาของเรานั่นเองลัคนาราศีกุมเนาะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของลาภะอ๋อ Queen of the Pentacles นางอาจจะบอกว่านางเองยังไม่ได้สนใจหรือนางยังไม่พอใจกับสิ่งที่ได้มาได้ลาภะมาในวันจันทร์และวันอังคารเองนางเป็น Hierophant นางก็เลยใช้ปัญญาในการที่จะจัดการสิ่งต่างๆที่เข้ามาและวันพุธนั้นนางก็จะเป็นอุไพ่มันทำไมดีเลือกราศีอย่างเนี้ยเป็น9ครับโอเคเมื่อได้มาแล้วนางก็พึงพอใจในก่อนบ่าย3 โมงใช่ไหมแต่ทีนี้พอมันตกวินาศในวันพฤหัสเองเนี่ยมันก็เลยทำให้นางเองนั้นต้องเป็น9 of Wands 9 of Wands ตกวินาศแสดงว่านางเองอาจจะพึ่งพาอาศัยตัวเองไม่ได้นางก็ต้องใช้อย่างอื่นแล้วก็มาวันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็ตกวินาศใช่ไหม วันศุกร์ก็ตกวินาศนั้นก็กลายเป็น Hanged Man เพราะนั้นอาจจะไม่อยากจะอดทนต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะหนีไปให้พ้นคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีนเองนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรนะ กัมมะใช่ไหมตกอยู่ในเรือนของ ลัคนาราศีมีนเอง ตกอยู่ในเรือนของอะไรนะ <laughs> กัมมะละถูกละกัมมะลาภะไม่ใช่ลัคนากุม ลัคนาเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย งง <laughs> อ๋อผิดวัน เออถูกแล้วล่ะ เนาะเมื่อกี้ลัคนากุมก็คือตกกัมมะก่อนกัมมะก็เป็นลาภะโอ้ยผิดวัน <laughs> เอาใหม่ ลัคนากุมนะ ใครดูคลิปนี้แล้วจะปวดหัวไหมเนี่ย ลัคนากุมนะวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยเอาไม่ใช่สิ <laughs> คนละหน้ากัน เอาก็ถูกแล้วเนี่ย ดูผิดหน้าอีกแล้ว นะเอาใหม่ลัคนามีนลัคนามีนถูกแล้วถูกแล้วกุมถูกแล้วอ่ะต่อไปเลยที่ลัคนามีนแล้วกันวันจันทร์ของคุณตกอยู่ที่เรือนของกัมมะนะกัมมะของคุณก็ได้เป็น7 of the Pentacle นางก็มอง <laughs> ไม่ได้มองนางก็นั่งดูว่าเอ้ยสิ่งที่แบบว่านางจัดสรรเนี่ยบางทีเนี่ยเอ๊ะอะไรยังไม่คงที่อะไรยังไม่สามารถที่จะจัดการได้เพราะว่าอันข้างล่างเนี่ยมันดูภูมิใจแต่อันข้างบนเนี่ยมันดูคิดเยอะคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องที่นางจะต้องทำในวันจันทร์และวันอังคารเองยังตกอยู่ในเรือนของกัมมะเมื่อสิ่งไหนที่มันขาดไป Knight of the Sword ก็พยายามที่จะจัดการมันให้ได้ก็ต้องวิ่งไปจัดการเรื่องนั้นเนาะแล้วก็ยังเป็นกัมมะอยู่ครึ่งวันก็เป็น8 of the Pentacle เนาะงานใหม่ตำแหน่งใหม่หาอะไรทำเข้าไปเพื่อที่จะชดเชยกับไอ้วันจันทร์ที่มันหายไปพอมาเป็นวันพฤหัสเองมันก็ต้องตกอยู่ในเรือนของลาภะละ5 of Cup เนาะก็เขาบอกว่าบางทีเนี่ยโศกเศร้าเสียใจ ไม่ได้อะไรใช่ป่ะเราต้องภูมิใจกับสิ่งที่เหลืออยู่แล้วเอามาเป็นประสบการณ์แล้วก็ลาภะของคนลัคนามีนวันต่อไปก็คือ1 Magician แต่1 Magician เนี่ยดูเน่าๆนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภะเราเองอาจจะจัดการกับเรื่องของลาภะไม่ได้คนลัคนาราศีเมษวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรื่องของสุภะสุภะความสุขความเจริญสวยและรวยมากแต่ว่าดูมีทุกข์มากกับชีวิตของคนลัคนาราศีเมษในวันจันทร์วันอังคารเองนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรนะEight of Wands Eight of Wands ก็คืออยู่ในเรือนของ สุภะความสุขความเจริญความสุขความเจริญในด้านได้รางวัลมาเพราะนั้นวันอังคารอาจจะได้รางวัลมาได้แล้วก็วันพุธเองยังเป็นสุภะครึ่งวันเนาะตอนถึง3 โมงได้3 เหรียญโอ้ยรวยอ่ะแล้วก็วันพฤหัสเองก็จะได้เป็น Knight of Cup Knight of Cup นั้นเข้ากัมมะละคนนั้นก็ต้องเป็นอัศวินที่จะต้องจัดการปรับตัวต่างๆนานาและวันศุกร์ของคุณออกมาเป็น6 of Swords เนาะการเดินทางเพื่อปลดปล่อยความยากจนทางน้ำแต่ว่าอันเนี้ยเดินไปไหนไม่ได้น้ำมันแห้งน้ำไม่แห้งไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นอยู่ในกัมมะก็ต้องจัดการเกี่ยวกับความยากจนของคุณให้ได้คนลัคนาราศีพฤษภณวันจันทร์ของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรวะ <laughs> ตกอยู่ในเรือนของมรณะเพราะนั้นมรณะวันจันทร์เนาะ The Judgment อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกวันจันทร์เนาะวันอังคารของคุณตกอยู่ Emperor โอ้โหสวยแต่ไม่รวยมากแต่ไม่สวยและไม่รวยเพราะตกอยู่ในเรือนของมรณะจะทำไงล่ะให้มันสวยให้มันรวยทำไงล่ะให้มันเป็น Judgment ใช่ไหมเราก็ต้องใช้ความสามารถของเราแล้วก็มาเป็นวันพุธวันพุธเองตกอยู่ในเรือนของ มรณะอยู่นะมรณะมรณะแบบ10 Pentacle โอ้ย วันพุธระวังในเรื่องของการเสียเงินจำนวนใหญ่มากเลยนะตอนบ่าย3 โมงแล้วก็มาเป็นวันพฤหัสนั้นเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะละกัมมะแรกของวันพฤหัสนั้นเป็น The Star บางทีเราอาจจะแบบว่าอยากไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันคืออาจจะเป็นการท้าทายการทำ challenge ให้กับตัวเองแล้วก็กัมมะนั้นในวันศุกร์นั้นออกมาเป็น The Fool The Fool นิ่งวิ่งหนีหมา The Fool อันนี้ไม่เหมือนกับอันข้างล่างอันข้างล่างเราดูแบบว่า โยนหินถามทางเดินทางไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจแต่อันเนี้ยเหมือนกับกรรมะของคุณต้องหนีบางอย่างหนีเจ้าหนี้อะไรประมาณนี้คนลัคนาราศีเมถุนวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของปัตตานีแล้วเนาะ วันจันทร์ตกอยู่ในเรือนของปัตตานีปัตตานีเพราะนั้นวันจันทร์ของคนลัคนาเมถุนได้9 Pentacle โอ้9 Pentacle แต่ว่าเป็น9เหรียญ9เหรียญที่แบบว่าดูยังน้อยใจอยู่นะไม่เหมือนกับข้างล่างที่อยากได้ข้างบนยังดูแบบน้อยใจดูแบบว่าอุ้ยทำไมมันไม่ได้เยอะตามที่เราต้องการแล้ววันอังคารของคุณตกในเรือนของปัตตานียังเป็น Page of Swords เนาะก็เป็นมหาดเล็กดาบมหาดเล็กดาบอาจจะไม่ได้พึงพอใจในการที่จะต้องเรียนรู้ต่างๆรู้สึกดื้อวันต่อมาก็คือวันพุธวันพุธก็ยังเป็นปัตตานีครึ่งวันเนาะก็ได้ The Wheel เพราะนั้นก็เป็นไปตามชะตากรรมเก่าๆอาจจะเป็นชะตากรรมที่แบบว่าเก่ามากแล้วก็เป็นชะตากรรมที่คุณไม่อยากจะเผชิญกับมันเลยเป็นเรื่องเก่าๆแล้วก็มาอยู่ในเรื่องของมรณะละ2วันสุดท้ายมรณะแรกนั้นเป็น10 วอนโอ้ยระวังจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหนักในวันพฤหัสและวันศุกร์ของคุณนั้นจะได้เป็น The Chariot แต่ว่าก่อนที่จะเป็นมรณะแล้วเดิน Chariot แบบเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็น Chariot แบบที่แบบว่าไร้จุดหมายของตัวเองคนลัคนาราศีกรกฎนั้นวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอลิใช่ไหมอลิก็เลยบอกว่าเป็น The Hermit Hermit เน่าๆ Hermit แบบโอ้ยเป็นแบบมันก็พญามัจจุราชเนาะมันดูแบบว่าไม่ได้ให้แสงสว่างอะเป็น Hermit แบบดูเหงาเหงาอะดูเหงาอะไรประมาณเนี้ยเนาะไม่ได้ดูหิวนะแต่ดูเหงาแล้วว่าวันอังคารเนาะก็ยังอยู่ในเรือนของอลินะเป็น Page of the Pentacle Page of the Pentacle นั่นก็คือเรื่องของ มหาเล็กเหรียญทำไงล่ะเรียนรู้ที่จะให้ได้เงินมากขึ้นวันพุธก็ยังเป็นอลิอยู่ใช่ไหมอลิแรกก่อน3 โมงเป็นโอ้โหเรื่องเสียใจอ่ะมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นน่ะเนาะแล้วพอมาเป็นวันพฤหัสนั้นก็เข้าสู่ปัตตานีละปัตตานีแรกของเราออกมาเป็นเรื่องของ Eight of Swords อาจจะได้เงินน่ะเพราะอีกอันหนึ่งมันไม่ได้เนาะมันไม่จับดาบแต่อันเนี้ยมันดึงดาบออกจากพื้นเป็น Excalibur เนาะวันนั้นได้หนึ่งดาบแน่นอนได้รางวัลน่ะเนาะแล้ววันศุกร์ของคุณก็ยังอยู่ในเรือนของปัตตานีเนาะเป็น8 of Cup 8ถ้วยคือเดินทางเพื่อปลดปล่อยความยากจนหรอการไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่อันเนี้ยเป็นแสงสว่างแต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นแสงสว่างแสดงว่า ไปในทางที่มืดๆนิดนึงเนาะการหยิบดาบขึ้นมาได้รางวัลพอ วันศุกร์เองอาจจะเป็นเรือนปัตตานีก็คือคู่ครองและหุ้นส่วน เป็นเรื่องของการที่แบบว่าดูเศร้าๆไหม เนาะดูแปดครับ ดูแบบว่าหาทางออกของชีวิตไม่เจอหรือแบบว่าไปเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคนลัคนาสิงห์วันจันทร์วันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนอะไร วะ <laughs> วันจันทร์ของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเนาะเพราะฉะนั้นวันจันทร์ของคุณก็เป็นหก of Wands ชัยชนะเนาะแต่ชัยชนะที่ได้มาอาจจะแบบว่าไม่สวยหรูแบบข้างล่างก็ได้เป็นชัยชนะที่แบบว่า พยายามจะได้ขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็วันอังคารของคุณก็ยังเป็นหก of Cup การระลึกถึงความหลังเนาะการใช้อดีตใช้ประสบการณ์ในชีวิตในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบริวารแล้วก็วันพุธเองก็ยังเป็นบริวารเป็นห้า Pentacle ดูเหงาเหงาเนาะดูไม่ค่อยมีใครรักเท่าไหร่แล้วก็มาเป็นอลิแล้วก็ไปที่ปัตตานีปุตตะก็เป็นมรณะละเข้าอลิ เข้าอลิในวันพฤหัสใช่ไหมวันพฤหัสเป็น The Death เลยโอ้ย The Death เนาะก็ต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือว่าในเรื่องของสุขภาพมันเป็นอลิก็ได้แล้วก็มาเป็นวันศุกร์ก็ยังเป็นอลิอยู่อลิ King of Cup ไม่สามารถที่จะจัดการสิ่งต่างๆตามที่ใจเราปรารถนาอาจจะมีความอิจฉาเรื่องต่างๆอยู่นิดหนึ่งและลัคนาราศีสุดท้ายคือลัคนาราศีกันนะวันจันทร์ของคนลัคนาราศีกันเองตกอยู่ในเรือนของ พันธุเรื่องบ้านการขวนขวายวันจันทร์พันธุเรื่องสอง of Swords เนาะก็คือไปไหนไม่ได้ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยอะไรประมาณนี้แล้ววันอังคารก็ยังเป็นพันธุเป็นQueen of Wands เนาะดูจัดการอะไรไม่ค่อยได้อะดูเหมือนเป็นแม่ชี อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นวันอังคารคุณเองอาจจะเป็นราชินีที่ยังจัดการอะไรไม่ได้เพราะว่ามันตกอยู่ในเรือนของ พันธุพยายามที่จะจัดการดีกว่าพยายามที่จะจัดการประการสิ่งต่างๆเนาะแล้วก็วันพุธยังเป็นพันธุแรกอยู่พันธุก่อน3 โมงนั้นเป็น4 of the Pentacle โอ้ยงั้นไหมฉันหาลู่ทางทำมาหากินฉันก็พยายามที่จะหาลู่ทางทำมาหากินให้ได้แต่พอมาเป็นวันพฤหัสเองนั้นมันตกอยู่ในเรือนของปุตตะละอะไรจะเข้ามาเนาะอันแรกที่เข้ามาก็คือวันพฤหัสเป็น Two of the Pentacle 2เหรียญ2เหรียญเข้ามาแปลว่าเฮ้ย มันต้องมีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินให้กับบริวารต้องมีเรื่องของการ balance เงินให้ดีและวันศุกร์วันสุดท้ายตกอยู่ในเรือนของปุตตะเหมือนเดิมนั้นเป็นเรื่องของการที่จะต้องเอาชนะคู่แข่งเอาชนะบริวารของเราเอาชนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับบริวารมันมีความขัดแย้งกับเราให้ได้เป็น5 of Wands นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่แบบสับๆๆเนาะ 3,500เอามา <laughs> หน้าตาอย่างนี้3,500ก็ไม่เอาเนาะอ่ะเนี่ยเสียงจริงจริงๆนะไม่เจ็บคอเลยดูกันแล้วถ้าเข้าใจรักก็กดไลค์ให้หน่อยกันแล้วกันแต่ถ้าไม่เข้าใจก็กดไลค์แหละนะ ไปละสวัสดีจ้า